Hi Bear Family Welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ นะทุกคน วันนี้นะพี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับตัวเด็กน้อยนะทุกคนตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู perk ของเขาก่อนเนาะ perk ของเขาไม่ยาก ไม่ใช่ตัวที่เล่นยากนะทุกคน ก่อนอื่นเลยเศษชิ้นส่วนความทรงจำนะ จะเป็นเศษกระดาษติดตัวนะทุกคน เขาจะมีเก็บ stack ได้สามแผ่นนะทุกคน เต็มสูงสุดสามแผ่น ใช้เวลา cooldown เนี่ย สี่สิบห้า วินาทีเนาะ อ่า ชาร์จ ชาร์จพลัง ชาร์จแต่ละแผ่น สี่สิบห้า วินาที โอเคไหม แล้วก็เวลาใช้หนึ่งแผ่น แล้วจะใช้แผ่นต่อไป ใช้เวลา cooldown เจ็ดวินะทุกคน โอเค เหมือนกับในกิจกรรมที่เราได้เคยเล่นกันผ่านมาเนาะ ซิงความทรงจำคือการที่เข้าไปสิงเพื่อนร่วมทีม ถามว่าสิงเพื่ออะไร สิงเพื่อ buff เพื่อนนะทุกคน ก่อนอื่นเมื่อน้องๆที่เป็นเด็กน้อยเนี่ย ไปสิงตัวละครอื่นแล้วเพื่อนร่วมทีมจะซ่อม ซ่อมเครื่องถอดรหัสเร็วขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ข้ามหน้าต่างหรือแผงไม้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็จะช่วยเพื่อนร่วมทีมคนอื่นลงจากเก้าอี้เนี่ยเร็วเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ยถ้าน้องๆสาม ถ้าน้องๆในขณะที่น้องๆจุกอยู่เงี้ย น้องๆเอ่ออยากจะให้เพื่อนหลุดพ้นหรือว่าแบบใช้จังหวะนิดๆหน่อยๆเนี่ย เวลายกเลิกการซิงค์ เวลาไปขี่เพื่อนแล้วยกเลิกการขี่เนี่ย มันจะทำให้น้องๆแล้วเพื่อนเนี่ยเคลื่อนไหวเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินะทุกคน มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะทุกคน แล้วก็ความเมตตา ความเมตตาคือการวาร์ปไปหาเพื่อนร่วมทีมนะทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของ map ก็ช่าง ใช้เวลา cooldown เนี่ยนานมาก แปดสิบ วินาทีนะทุกคน ถ้ายกเลิกโดยที่ไม่ได้วาร์ปเนี่ย ใช้เวลา cooldown อีก สิบ วินาทีนะทุกคน สามารถวาร์ปไปหาใครก็ได้ แต่น้องๆ ในขณะที่น้องวาร์ปจะต้องไม่มีเสียงหัวใจของ hunter ถ้ามีเสียงหัวใจของ hunter teleport จะหายไปนะทุกคน จะไม่สามารถ teleport ได้นะ โอเคไหม เอาล่ะ พอฟังคร่าวๆถึง perk แล้วเดี๋ยวน้องๆ เข้าไปดูดีกว่าว่า เป็นยังไงนะ gameplay ของตัวนี้ ไปไปดูกันเลย โรงงานผลิตอาวุธ อยู
อยู่เค่รื่องหลังบ้านเล็ก
ไปแล้ว
อยู่หลังโรงงาน มาถึงปุ๊บ สิ่งที่น้องๆต้องทำในการเล่นสาวน้อยนะทุกคน วาร์ปหาเพื่อนเว้ย
Daddy
ไปแล้ว
Daddy
อ้าว ชิบหาย พี่กดผิด
Daddy
<laughs> เดี๋ยวรอสามวินะทุกคน ห้าม ใน ในขณะที่น้องๆ teleport น้องๆ ห้ามที่จะอยู่ใกล้ ฮันเตอร์นะ ถ้ามีเสียงหัวใจน้องๆ จะไม่สามารถวาร์ปได้นะ เนี่ยพี่กดผิดรอบที่สองแล้ว
ล่าใกล้ฉัน
พอกดที่ skill ปุ๊บ
โอ้ย
ย้ายที่น้องๆ แล้วก็ไปหาเพื่อนนะ เสร็จแล้ว สิงน้องๆ <laughs> ตัวนี้แต้มน้อยพี่บอกเลย แต่ทำให้โอกาสชนะสูงมาก ทุกคนจะต้องอิจฉาในความฉลาดของลูกพี่เว้ย
Daddy
จอนจิ
แดดดี
Daddy
ให้พี่ไปสิงจอนจิไหม
Daddy Daddy มีหมาด้วย
อื
<chuckles>
ม สวยงาม ทำไมต้องเป็น daddy วะ
หมาเขาน้อยมาก
อืม นั่นน่ะดิ
โอ้ย daddy เฝ้า
โอ้ย
อ๋อไม่ได้เฝ้ามันใช้หมาไล่กัดนักจิตวิทยาอยู่
แดดดี
เนี่ยพอน้องๆ
Daddy ไปค่ะ
ถ้าน้องๆตัดการเชื่อมต่อจากเพื่อนใช่ไหม
Daddy ไปค่ะ
เราสองคนจะวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสองวินาที เห็นปะ โอเค
โอ้ กลับมาแล้ว Daddy กลับมาแล้ว
รีบช่วยเพื่อนแล้วเราไปกันเถอะนะทุกคน
จอนจีนิ่งๆ นิ่งๆ
Okay.
วิ่ง จอนจีวิ่ง
วิ่ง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  อ้าว
กระดาษ กระดาษ
<laughs> มีตูคนเดียวที่รอดสินะ
โอ้
แล้วกระดาษแล้ว แล้วทำไมแกไม่กระดาษช่วยน้อง
พี่มันอยู่ในบ้านเล็ก พี่มันไม่ได้อยู่ข้างหลัง
หลบก่อนแล้วกันเมื่อกี้ยังไม่ได้เดินเลยโดนยกสองรอบ
มา น้องจะช่วยพี่เอง โอ้ย
เออ
พี่น้องขอโทษ
ไปหาจอนจีเถอะ <chuckles>
อย่ามายุ่งกับหนู
มีคนมาช่วยแล้วพี่
ปล่อยหนู
อือฮึ
ดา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 
จะเก็บพับไม้ตรงนี้แล้วตอนฉันลุกขึ้นจะทำยังไงเนี่ย
อย่ามาเข้าใกล้หนู โอ๊ยเจ็บ พี่วินเก้าเก้ายังพี่
เราปลาแล้ว พี่ไปก่อนนะ
เออ
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
พี่ พี่จะไปไหนล่ะ พี่
เว้น
โอ้โหพี่วิน
โอ้ยมันอะไรขนาดนั้นฮะ โถเอ้ย พี่ไม่ได้เอา perk มาว่ะ พี่ดันเอา perk ไทยมาจะบ้าตาย
ดีเรามาสองคน
อ่า มาช่วยสิ มา มามา
ว่ายพ่อมาพี่
<laughs> มึงต้องมาช่วยพี่สิ
อ๋อ
มึงอย่าเพิ่งไปหาพ่อมึง
อย่ายกเราได้ไหม
สวยฮะ สิง สิงก่อนเลย <laughs> การเอาชีวิตรอดเว้ย
ยก
พี่ไม่ได้สิงจอจีโทษทีนะ
สิ่งนักจิตวิทยา
เอื้อ
โอเค เดี๋ยวพี่จะไปหาพี่วินนะทุกคน
อืม
ทำไมพี่วินหายเจ็บแล้วอะ
นักจิตวิทยา อ่ะป่ะฮิวไหม
ฮิวฮิวหนูเจ็บ หนูเจ็บจังเลยค่ะ พี่
ไม่ฮิวแล้ว
สิง <laughs> เขาตีพี่ไว้ พี่จะต้องมองหลังให้พี่วิน แล้วก็ค่อยๆวางบรรจงวางกระดาษอย่างช้าๆ วาง
โอ้โหกูจะเข้ากระโดด
<laughs> พี่เราต้องเอาตัวรอดก่อนพี่ วาง วางไม่ได้ครูดาวอ๋อวางแล้ว เอาล่ะ ใบสุดท้าย
เพื่อนขอโทษ จุกอยู่
เอาว่ะ มีคนมาแทงว่ะ
อุ้ย
นี่น้องๆสังเกตไหมว่า ตาบอดพับไม้เร็วมาก ถ้าถ้ามีเด็กอยู่บนหลังเขาเนี่ย <laughs> เขาจะพับไม้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน
Okay.
อ่าโอเคกูตั้งใจแล้วค่ะแล้วค่ะเครื่องไหนแล้วเนี่ย
ข้ามไม้เร็วขึ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วยเพื่อนเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เครื่องนี้เครื่องนี้พี่เครื่องนี้
เครื่องขาว
เครื่องนี้
ๆเออเครื่องไหนก็ได้ชุดเนี้ย
มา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  มานี่ มานี่
สิงดิ
อ่ะ สิ่งไม่ได้ครูดาว ฮิวก่อน หนูเจ็บไม่เป็นไรพี่ห้ามเจ็บ <laughs> เดี๋ยวกูเดือดร้อน อ้าว จอจีมึงตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าตั้งแต่ที่แกทิ้งทิ้งน้องมันมาสิงนักจิตวิทยามันตายตอนนั้นแหละ
พี่เราจะต้องฮิวกันจริงๆเหรอ เราสิงแล้วปั่นดีไหม
แป๊บหนึ่งดิ
ยังไงคนเจ็บมันมันก็ไม่ใช่น้องอยู่ดีป่ะวะ ฟึบ
พี่ต้องไปช่วยเขาอะ
อ่ะ ไปเองก็ได้
แต่รอแป๊บหนึ่งนะ
อุ้ย มันมาได้แค่ มันสิง มัน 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 teleport ไปหาคนล้มไม่ได้นะทุกคน
มาแล้ว
น้องมาถึงนักจิตแล้วพี่ โอ้ย จะปัดเปิดอะไรตั้งหนา
มันไล่พี่เอามันไล่แค่แบบให้ออกจากเครื่องอะ
ฟึบ
มันเดินกลับไปแล้วนะ
พี่มาแล้วทุกคน โอ้ย แม่งเอ้ย กู กูเจ
โด็นปาน
บ กระแทกแล้วกระแทกอีก หนูเจ็บ ปล่อยหนูไป โอเค พี่หลุดออกมาจากเสียงหัวใจแล้วนะ ถ้าเรามีเสียงหัวใจเราจะไม่สามารถ teleport ไปหาเพื่อนได้นะทุกคน เราโดนขัดจังหวะการ teleport ไปแล้ว cooldown ไปนู่นเลยอะ สี่ แปดสิบวิ อ้าว เจ็บ ตายห่า อ่าเฟด เฟด เช็ดเคสวยแล้วกู ต้องรีบลุก
เร็ว
โอ้ได้แค่ห้าสิบเปอร์เองพี่ โอ้โห
ๆอืมเป็นไงล่ะ
เทเทเลอร์ช็อก พี่ไม่ได้ข้ามไม้เร็วนะ
แม่งเอ้ยพุ่ง มันพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู
นั่นสินะพี่
้
เอาล่ะน้องๆ เหลือนักจิตคนเดียว
พี่ลุกเองไปแล้วหมีต้องลุกมาเอาพี่ขึ้นมาด้วยอ้าวเดี๋ยวอ๋อเขาปาหมาอยู่หมีมาแล้ว
สิง โอ้ยแม่งเอ้ยสิงไม่ได้ ตาย บันเทิงเลย เป็นยังไงกันบ้างกับ gameplay ตัวนี้สนุกกันไหมน้องๆ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจ้า See ya!